นี่เป็นคลิปแรกที่เราเปิดตัวแบบเป็นแฟนกัน พี่เนยเขาจะเรียกว่า daddy แล้วก็ที่รักเย้
เย
เพราะเป็นชื่อที่หนูเรียกเขานะคะ
้ อืม
เฮ้ยเราก็จะมาทำบุญด้วยกัน
ในที่
จะได้เจอกันทุกชาติ
คู่เราจะได้ทำบุญด้วยกัน
จะได้เจอกันทุกชาติ
ทุกชาติตลอดกันไปครั
ตลอดกาลพี่เนทบอกว่าจะต้องเจอทุกชาติไม่ใช่แค่ชาติ
บ ใช่
ที่เราทำวันนี้ก็ให้แฟนคลับเอวานเนทุกๆคนด้วยให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ
โอ้โห นี่คือสิ่งหนึ่งที่พี่รักเรื่องเบบีก็คือว่าแบบชอบทำบุญแล้วก็คิดถึงคนอื่นด้วยแล้วก็ให้แฟนคลับมาทำด้วย แล้วรักพี่ไหม
รัก เพราะมันเป็นเหมือนความรักที่บริสุทธิ์ มันเหมือนเป็นการแบบให้เกียรติแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความรักที่แบบยิ่งใหญ่มากๆ พี่เนทเคยเรียกหนูว่า baby เพราะหนูเป็น baby ของพี่เนท สำหรับหนูอยู่กับพี่เนทก็พิเศษทุกวัน